ไม่ได้แดกกูหรอกน้องๆ ประสบการณ์กว่าสิบกว่าปีครับ <laughs> ข้างหน้าอีกฝูงหนึ่งปะ ฝูงอะไรเนี่ย หมาหรือไก่ ตัวอะไรวะ อ๋อหมาน้อย โอ้โหอันนี้น่ากลัวครับ หมาน้อยเต็มเลย ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เทคนิคก็คือเวลาเราผ่านอาณาเขตที่พี่ๆเขาควบคุมอยู่เนี่ย เราต้องผ่านไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ค่อยๆผ่านไปแบบช้าๆนะครับ เบรกได้เบรก เข็นได้เข็น ลงรถมาจูงได้ก็ลงรถมาจูงเลยนะครับ อย่าทำให้เขาตกใจนะครับ ถ้าเราขับผ่านไปด้วยความเร็วเนี่ย มันจะแบบ เฮ้ย มาแล้ว รีบวิ่งได้นะครับ ยิ่งจักรยานเนี่ย ความเร็วกำลังดีเลยนะครับ พอมันตกใจปุ๊บ มันจะเรียกพวกมันมาทั้งถนนนะครับ มีห้าตัวก็มาห้าตัว มีสิบตัวก็มาสิบตัวนะครับ <laughs> แต่ถ้าเราไปแบบนี้นะครับ กี่ตัวก็ ถ้าเขาไม่ตกใจนะ ถ้าไม่แอะแรกนะครับ เราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ